ยิ้มเปิดเปยใส่ ฮัลโหล
เฮ้ยจะลงหน้าตุ้ยเลยป่ะลูก เฮ้ยน่ะอยู่นั่นน่ะเออนะเพิ่งลืม
เออเคยเฮาเคยหล่าเฮา
เพิ่งแน่น่ะ
พ่อจังว่าแม่เพิ่นยังบ่ทันไปเนาะถ้าเป็นพ่อเพิ่น
เอ้าไห้น่ะ
<laughs> หายแล้ว แม่บ่ไปรับ เลย
เดี๋ยวไปรับลูกหรอกน่าจะโทรบอก
เออ
มานะย่าต้านั่นบ่มา
หายแล้วไอ้ตานี่
เด้อว่าแม่ก็เออโอเคแม่ว่า
มาช่วยใจนั่นแม่
ว่ะ
หายแม่บ่นะ <laughs> ไอ้ตานี่เนาะ เปิดคลิปออกมานี่พบพ่อกันอยู่ทางห้านแม่น้องเชอพี่น้องเอ้ยเนาะเติม มาทางห้านแม่น้องเชอพาน้องชิมมาซื้อน้ำปั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยแวะมาเฮือนแม่น้องเชอเลย
โอ้เป็นตื่นเนาะ
แค่รถมาแต่สิได้ ได้แค่รถมาอีก เออ อืม
ตัวเรารถมาอยู่
ไม่ได้มาแต่เฮิงโอ้เตอเตอ
เราตัดไม่
เห็นยัง มาทางนี้พี่น้องเลยมาเตอ เปิดเติมของมาใหม่นี่เนาะ อือฮึ พี่น้องเลย เตรียมใส่สงกรานต์แล้วนี่เนาะ จักสีผมสีอันไปช่างอันนี้ อันนี้มาหลายเมื่อเติมพี่น้องเลย เปิดเตรียมของมาเต็มเลย อือฮึ โอ้ เครื่องของคนข่าวมาใหม่พี่น้องเอ้ยแม่น้องเซอเนาะ อยู่ทางงานแม่น้องเซอมานี่ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีป้าลุงกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันอยู่ทางห้านแม่น้องเซอมานี่ป้าเตอ อืม ได้สีมาใหม่อีกอันนี้ลองเบิ่งนะบ่นี่ สีนี่แล้ว มาลองเบิ่งดู ซื้อลองวะ สีนี่บ่ สีนี่บ่มักนะ สีเล็บ เตรียมพร้อมสงกรานต์นี่นี่เนาะ ว่าสีผมสีหยังนี่แหล้วเตรียมพร้อมสงกรานต์นี่ดีว่ะ
แม่สีผมยัง
สีผม
สบาย
เด้อแต่เงินน่ะบ่พร้อม
แม่แม่แม่ยังก็พ่อเบิดแต่เงิน
สีผมก็พร้อม
อุ้ยแม่
ป้าเต สามสิบเจ็ดพันบ่นี่
แม่เขาก็อยากย่อม
เฮาก็ยอมได้บ่นี่เนาะซ้ำเฮานี่ก็ยอมได้บ่เฒ่าแล้วก็สิยอมบ่
แม่เขาก็ย่อมได้ป่ะจ๊ะ
เอ้า
เป็นไงรุ่นเฒ่าได้ขึ้นไป
ให้รุ่นถาวรนี่นะ ติรุ่นจำเฮานี่บ่ โอ้ยย่อไปจังได้มาย่อมาเอานะแม่นี่นะเราเติมเครื่องมาหลายซ้ำ
ว้าว
อืม
ถ้าเอานี่ปะ
เอายังมายังใส่นี่
เอาหมูเด้งหมูเด้งไปดิสงกรานต์ หมูเด้งไปดิสงกรานต์ แม่หมูเด้ง
อันปืนฉีดน้ำบ่นี่
ปืนสีดำหมูเด้ง
ป้า เตรียมมาพร้อมแน่นี่
ขายได้แล้วลูก
ได้ขายแล้วบ่นี่
ลูกไฟแหละ
อ้าเริ่มเลย พูด มาแม่แพะ มาเบิ่งเลย
เอาแผล
เนาะ ปืนอันกับอะไรยังอันนี้จ้ะ
ของลิ้น
ของลิ้นตัวนี้ ประเดิมด้วยน้องเซอร์ตัวนี้เนาะประเดิมด้วยนี่
กูกับมึงไป
หลัก
ว่าไปกู
ป้าป้าเสื้อตอนนี้เลยวะ
หึ
ดึงเอาเออหมูเด้ง
ดึงเอาไม่ได้ราคามันบริโภคติดไว้ค่ะค่ะ
สาเอ้ยสามสิบห้า แม่เอา
สามสิบห้า ไอ้เต้ยดิพี่สังก็อยากได้
แม่แม่ว่านี่เจ้า
มันยังก็อยากได้เพิ่นน่ะจักว่าจักเป็นพี่สังก็อยากได้ สีผมก็อยากใส่
ตื้อรู้สิ่งมาใส่ไม้โดดบัด
สีผมก็อยากใส่อัน
ที่ผมเขาก็อยากใส่แบบ
อะไรยัง ปืนฉีดน้ำก็อยากได้
มา
มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างพี่น้องเอ้ยทางแม่งซื้อ
มันยอดเลยมั้ย
ฮะจะขายแล้วเราขายเห็นแล้วเราขายไปแล้ว
เจ้าของอยู่ไม่ได้ยินอยู่นี่ว่าเราถามนะ
อืม เราถามอยู่เพื่อนนี่บ่ ไม่ได้ไปนั่นบ่
เปิดถามข้างในจัง
ไม่ได้ไปรับน้องเชอบ่
โดยสบายดี
เลยคือว่าเตรียมพร้อมนะยังบ่ไปอยู่
มีแต่นั่นว่าปวกเออตา มันสิเป็นตาอยู่ว่าแฝะปวกกัดก้นนะแฝะ
<laughs>
ให้เช่าไว้แฝะไปเช่างาน
ใช่ใช่
ตื่น
ให้แล้วสาวอยู่ไส เอาไปซักอันนี้ บอกเอาแล้วว่าสีผมได้นะ เห็นสีเล็บก็อยากได้ เห็นสีผมก็อยากได้
เออ
เห็นปืนปืน ปืนฉีดน้ำก็อยากได้ไอเตอร์นะ
มาเลยบ่นะ
ไม่ได้ไปรับน้องเชอร์ป่ะ
โอ้ยน่าละมาเลย
เอามาเลย อ่ะพ่อเพิ่นมาบ่พ่อเพิ่นเอามาบ่
อะไรนะแม่แม่บ่นะ
แม่น้องเชอร์บ่ได้ไปซะเนาะ
บ่ได้ไปบ่ได้ออกไปให้พ่อ
เออทางพุ่นเอ้ยยิ้มเป็นมาน่ะ
เห็นแต่ป่ะ
เอ้าเห็นแล้วบ่
ยิ้มมืดมืดไงยิ้มเปื่อย
ยิ้มเปิดเปยใส่ ฮัลโหล
เฮ้ย ลงหน้าตื้อเลยบ่ลูก เฮ้ยน่ะอยู่นั่นน่ะเออนะเพิ่งลืม
เออเคยเฮาเคยหล่าเฮา
เพิ่งแน่น่ะ
พ่อจังว่าแม่เพิ่นยังบ่ทันไปเนาะถ้าเป็นพ่อเพิ่น
สบายดีนะเพิ่ม
เอ้าไห้น่ะ
<laughs> หายแล้ว แม่บ่ไปรับ เลย
เดี๋ยวไปรับลูกรถน่าจะโทรบอก
เออ หายแล้วไอ้ตานี่
เด้อแม่ก็เออโอเคแม่ว่า
หายแม่บ่นะ
แล้วบ่
ไอ้ตานี่เนาะให้แม่พี่น้องเอ้ย เอ้ยตาอย่าบิดบิดแม่ของแน่มันตาใช่นะ เอายังเอายังไม่ได้ให้แม่พี่น้องเอ้ยตาแม่บ่ไปรับเพิ่นว่า ก็เลยให้ เนาะ
แล้วบอกว่าถ้าใคร
มาแล้วมาแล้วเอ้ยน่าแต่น้องเชอเห็นว่าสิให้นะน้องเนาะ พ่อจันไปหับบ่ลูกล่ะ สบายดีป้าลุงฮะโอ้ยเพลงได้ด้วยมาเพลงมาเพลงกันมา บ่ใช้เจ้าขายยังดูนะ ถ้าเจ้าขายจะชื่อยังอันนี้ ชื่อยังอันนี้ ใช้ใช้ ใช้ อันนี้ <laughs> โอ้ยได้ของอันนี้บ่ นางน้องมายังอันนี้ อันนี้บ่ของชื่อนะชื่อนั่นไม่ลาดบ่อันนี้ ป้าประเดิมหั่นเพิ่นก็ได้ ชื่อแหละ
แม่
เฮ้ยมันก็นั่นแล้วนี่ ยัง ยังบ่แล้วอยู่บ่ไอ้ตานี่ ฮะเฮ็ดของน้องกูล่ะ คุณน้องเชื่อกับมาก็ชื่ออะไรพุ่นน่ะ
เอาบิน
ชื่ออะไร
เบิด
ชื่อนะแม่ชื่อคือน้องไว้ชื่อคือน้องไปเมื่อได้เฮากันอ่ะ พาน้องชิมมาชื่อ
ชื่อนี้ชื่อนี้แม่
หึ
ชื่อปลาทะลุ
ชื่อหยัง
ชื่ออันนี้ได้
มาซื้อปลาทะเลทะเลยังไม่สิมีเงินเนาะซื้อน้ำปั่นเบิดแหละกินนี่ พามาซื้อน้ำปั่นน่ะเด้กินนี่มาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ย เป็นปักกุกกระทันอยู่พี่ โอ้ เป็นบักหน้าบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ล่มบ่เฮ้ยน่ะ เสียงสนั่นอยู่ โอ้โอ้ <laughs> บ่มาถือหรอกสายไฟถูกอยู่ ว่าไปปาดใส่เจ้าของ <laughs>
ของ
ปาดใส่เจ้าของ ผมมีเสือกเนาะมาดึงมึงทางน่ะ อืมเตอเอ้ยควันเด้อเตอ
ขอตาเบิด
ควันลงมาทางใต้ครับ โอ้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  <laughs> สิทับเจ้าของบาดนี่ อ้าว <laughs> เจ้าของมาอยู่ทางโน้นเหรอวะเนาะเจอทางลมซับ โดยสบายดี
บายมาสบาย
เนาะ บ่เอาอันเสือกบ่ เอาเสือกดึงเอาได้ แม่นแล้วเสือกดึงลงผู้หนึ่งดึงสั่งบ่มีบ่เสือกนะมันนี่ หาน้ำรถแล้วน่ะ เนาะ <laughs> อันนี้ภูเขากันนะไอเตอร์น่ะไปได้แล้วดึงได้แล้วเลยค่ะ
ดึงออกมาแล้วบ่หน่อยดึงให้มาได้
ดึงมาทั้งพี่แล้วบ่ทางในพี่ คันทั้งนั้นกับบ่ดึงนะบ่ เนาะ
เฮ็ดทางหน้า
เพิ่นก็ย่ามันถือกำแพงเพิ่นว่าเนาะ ช่ามันนำหัวน้านี่อ่อนช่าหมด เพื่อจะได้มาเฮ็ดกำแพงกับพ่อแห้งนะติ
แกเมื่อให้แม่กินบ่เฮ้ยเรียกแม่อยู่บ่เนี่ย
แม่กินบ่นี่น่ะ
กินอ่า
อ่านบ่ได้ซะเนาะ
ยาแล้วจ้ะ
สมว่าอะไรตัดเหล้านั่นเยอะเนาะคเดียวนึง
อืมมาจวดจวดแค่เดียวนี่เนาะตอนนั้นลุงจ้อยเฮ็ดจนเมื่อยผู้เดียวแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราเอาผ้าวะต้องจอยรับบักตอนน่ะ
เออ ลุงจ้อยแล้วผ้าบักนะ
บ่อยู่เราใกล้สิมาแต่ก็ยังว่าบักอัน
ตัวหนาแล้วติ
ตัดหน้าแล้วตัดหน้า
ตัดหนาแล้วเลย
ตัดหน้าแล้วเพื่อ
มันเป็นหน้าที่ลุงจ้อยได้นี่น่ะ
ของน้องจอยได้ละบักตะกี้
เอาวันนี้เพื่อนเพิ่นเจ้าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่เลยติ
ใกล้สิมาอยู่แล้วเนาะมาเตรียมพร้อมแล้วนี่
คันอัน ลุงจ้อยอยู่นี่ก็ใช้ลุงจ้อยดอกจะบักให้
เตรียมพร้อม
เออ
<laughs>
ให้เราลองมึงจักนะ
แม่ได้เห็นข่าวซ้ำแล้วบัก
อันเตี้ย สมัคร
ว่าเชียนเอาเชือกดึงหมดบ่เอาบาดแต่เบิ่งมันสิทับคนแพ้ถ้าดึงเอาพ่อตัวเด้อ <laughs> ไปข้างนั่นก็จะหาย่านได้นี่ ถ้าเบิ่งเด้อพ่อตัวสิชุกเด้อ ถ้าเบิ่งพ่อตัวสิชุกเด้อ มันมาถึงหัวบ่ ให้แม่แพ้ไปชุกเครื่องพ่อตัวนะ <laughs> ขึ้นชับ ให้เตอร์นี่บ่ไปชุกให้ไปเตอร์คนขึ้นนี่ เลยเตอร์เตอร์เตอร์ไปเตอร์ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ เอ้าหันเด้ชุกแพ้อยู่นะเตอร์ เพิ่นเก่งว่ามีว่ากระทันจักเตอร์ ลงแล้วเด้เนาะ เรียบร้อยบัดนี้เต้ย ไปเมื่อบัดนี้แล้วแล้วเลย เอาดินเนาะลิ้นว่าสิให้นั่นเนาะดิน
อาจารย์เราไม่ได้แวะตลาดแรงบ่เราซื้อหยังมากินนะฮะ เราไปซื้อหยังมากินบ่ลูก
ไม่ได้อย่างซ้ำติดิน
อืม
เก่งแท้มากับพ่อจันก็ได้อันนี้
ได้
คือเอือดรอเลือด
ยังเอาไว้
เฮ้ยเราก็พาแวะอยู่เด้น่ะเราก็ได้ซื้อขนมอยู่เนาะ
แต่หัวแท้ อันนี้ ก็ซื้อขนมมาให้ก็ยังให้ไอ้ตาเนี่ยป๊าตั้งบ่อนั่นดีนี่ให้ยังอันนี้
อืม ให้เห็นยังเดติ บ่มันมันบ่ได้ซิ่งคือเอ้ยนายไปรับเด้นายไปรับ่แล้วพาไปซิ่งเนี่ยหัวเปิดมาเด้
แม น บ่ เย็นใจมาติ
เออเย็นจะจ้อยมาเด้ขี่มอเตอร์ไซค์บ่
ย่านย่านยังให้มาแต่อยู่ทางพุ่นนะเนาะบางช่วงเนาะ
ยุ่มไปอยู่เด้นะเพิ่งอุ้มลงมาก็ยุ่มอยู่
<laughs> แม่บ่เห็นแม่ไปรับว่าว่ายังให้อยู่แต่เพิ่นบ่ย่านเพิ่นให้บัดนี้
ลูกลูก บ่เอาตัวนั้นลูกบ่เอาแพงมันเป็นอมยิ้มแพง
ก็เลยอดมาให้อยู่บ้านโอ้ยจอยเอ้ย
โย่ยให้กับเบิ่งเบิ่งไปแล้วก็
พอดีน่ะจานให้ รับปล่อยลงแต่รถหันพอแห้งนะ
แม่ก็ไปอยู่ติ
ลงมาแต่รถเพิ่นว่าให้กระปื้อกระปิ
แล้วขยะไป
แม่บ่ไปรับ คันแม่พาไปบัดได้ซื้อขนมได้ยังวะอันนี้จะแห่ไปซื้อให้ ฉันน่ะเพิ่งเมื่อได้บ่ซะ
เมื่อไหร่ดิ
อ้าวเมื่อไว้แท้
ถ้าเอามาคือเมื่อบอกกินนี่กับนั่นนะ
แม่นบ่ เออเออกับเพชรกินนี่บ่
อืมผูรถแก็บยังมาเลยนะ แกดินบ่
พ่อแม่น
ร้อยอันจะได้ลูกเตี้ยร้อยนะสี่ห้าพัน
<laughs> เก้าเลยเตอสี่ห้าพันแล้ววะ
เออมันแก่หน้ามาทั้งเคยนะ
น้ำมาเฮือนยัง น้ำแพ็กน้อยเลย เพิ่นมาขายบ่คือมาหยัง
เอามอเตอร์ไซค์ล็อกคอไว้บ่ หรือว่าเอาของในก็ได้เถอะ
แม่พี่หนอ
เอ้าเป็นหยังมันนี่
เมื่อกับเมื่อได้ไป
ไปเมื่อไป
เมื่อกินยาไป
ป้าพาไอ้ไก่ชิมมานี่
หัวแต่โรงเรียนได้ที่เมีย
ขี้แหมบ่
เอาบอกอยู่ว่าคันเป็นไข้เป็นยาฟอกสาคูเด้อเดี๋ยวดีนั่นว่ะอะไร
อ่าเป็นไข่เด้อ เออ บ่ แม่แน่นะเอ้ย
ทางเดียวว่ะ
เมื่อกินยานี่บ่จอยขี้อุ่นๆไหน
เออ ยิงอุ่นแล้วมัน
เมื่อ
มีบ่ยาน้ำหนองมีบ่
องุ่นเมื่อกินยาเด้อเด้อ
ลองกินไอ้บุญเนี่ยมา
มันลมมันหนาวเห็นเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงแต่ละมื้อ
อ่านไม่เตี้ย
อากาศหนาว อากาศหนาวอากาศเย็นสามสี่มื้อเดี๋ยวมื้อนี้ก็ลมลม
เอาแนวเงินจุ่มเด้อลูกเด้อ
จะเอายังนางอะนะ ยังซื้อไปแล้วอยู่ได้พุ่นน่ะ
อยู่
มีแต่ลูกค้า วี ไอ พี ได้นี่นะ
เตี้ย
บ่เดี๋ยวเอาจ่ายให้ดอกไอ้เตี้ยนะอาจจะควันนี่
เบียร์พี่แบบ
วี ไอ พี แล้วซื้อเลยปันบนหนาวได้นี่นะมึงเนี่ยใส่เสื้อกล้ามนะ
ขวดหอน
โอ้ยสะ คือบนหนาวแท้นี่
ไปเก็บเงินได้ผ่อนมือให้กินนะ
เนาะแม่นแน่เมื่อให้กินเลย
ใจ
ซื้อรถ
ใช้กระเป๋าเพิ่น
จ่ายรถ ไปไปไปจ่ายของไอ้เตี้ยจะควันกินนี่นะจ่ายแล้วบ่เตอ
ไปไปเมื่อขอบใจขอบใจ ใจแล้วใจแล้ว
อ่ะไปไปเดี๋ยวจ่ายน้ำปลาเตอร์ซะขอบใจเด้อขอบใจเด้อไปไปเมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อกินยาเด้อต้านั่นเด้อ เด้อน้องมี่ได้อนะ ป้าป้าเมื่อ
บ๊ายบาย
อย่างไรเนาะคือสีประมาณนี้แหละมาหาพาน้องชิมมาซื้อ เอ่อ น้ำปั้นเนาะไปจังฮ้อนจังหนาวก็กินน้ำปั้นก็เลยแวะมาเฮือนทางเฮือนแม่น้องเชอเลย มาเบิ่งหันค้าหันขายเพิ่นเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ซื้อข้าวเครื่องของมา เตรียมใช้สงกรานต์พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว
แม่